ร้านนี้เฮียอะไรเนี่ย สวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับมาละมาละ เฮ้ยนี่อะไรใครมาทำอะไรวะเนี่ย ทำว่าไงใครเนี่ย
สวัสดีครับ
เอาสวัสดีเอ้าสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ สวัสดีครับก็ว่าอยู่
ไฮหน้าแก่หรือเปล่าถอดรองเท้ายังไง
เปล่าเปล่าครับเปล่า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 ปกตินะปกติปกติ
บอลเสียงเป็นไรอ่ะ
เหมือนเดิมเหมือนเดิม
กินไก่อยู่กินไก่มากินไก่มา
ไม่ไม่
นี่ครับนี่
ไม่
อันนี้ไอโกะครับอันนี้ไอโกะ
ไม่มึงแตก
สวัสดีค่ะ
เฮ้ยสวัสดีครับแป๊บแป๊บนะเหมือนไม่ผมมันมีปัญหา
ไม่ได้
อ่ะเป็นตียังซับ
เออปกติแล้วปกติแล้ว
รวยดูดูรวยจังเลยนะคะ
นี่อันนี้ แก๊งหนู
ครับ
นี่ครับที่มานี่นี่นี่เนี่ย
สวัสดีค่ะ
เด็กๆสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณบังบอล
สวัสดีเดี๋ยวนี้ทุกคนกดมาสวัสดีเลย
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาเป็นหญิงล้วนเหรอใช่หญิงล้วนเหรอครับ
หญิงล้วนค่ะหญิงล้วน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มาเปิดคอนเสิร์ตอะไรอยู่ตรงนี้ครับนี่
โอไฮโอ
มารอหาแก๊งหญิงล้วนตีด้วยค่ะ
โอ้แก๊งหญิงล้วนก็นี่ไงโอ้เยอะแยะไอ้พวกไอ้ เอ็ม เค แล้วมัน
แต่ว่าตอนนี้กำลังเหมือนจะยืนจ้องหน้ากับสีแดงอยู่ค่ะตอนนี้
ไหนสีแดงอ่ะนั่นเนี่ย
เนี่ยค่ะ
อ่ะเขาเห็นแล้วล่ะเนี่ยเขาเห็นละตอนนี้เขาเห็นละเขาจดไว้ใน memory แล้ว
ข้างหน้าเราคือแก๊งอะไรอ่ะ
แก๊ง M น่าจะเป็น เอ็ม เค เค Queen ครับ ใช่ใช่น่าจะ เอ็ม เค เค Queen หาแก๊งหญิงตีเหรอครับ
ใช่ค่ะหาแก๊งหญิงตีค่ะ
ได้ยังครับได้ยังได้ยัง
เนี่ยค่ะอย่างที่บอกว่าเหมือนจะจ้องหน้ากับสีแดงเดี๋ยวลองคุยกับสีแดง
เอาเลยสีแดงเอาเลยเนี่ยมันเลยนะเนี่ยเอาสีแดงเลย ผมรอเชียร์เลยเนี่ยรอเชียร์เลย
แต่กำลังคิดว่าจะหาคนมาเล่นด้วย คุณบังบอลอยากอยู่ฝั่งไฮหรืออยากอยู่ฝั่งนู้นคะ
ฮะ
บังบอลครับ
คือ
อยากมาเล่นด้วยกันไหมคะ
คือ story แขกรับเชิญเหรอครับ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
แต่ว่า
ได้ได้
ถ้ามาแก๊งพอดีว่าสูตรทำแค่ผู้หญิงนะคะ
ได้ไม่มีปัญหาไม่มีปัญหา ผมผมยอมไม่นี่เลยผมไปศัลยกรรมเลย
โอ้
เดี๋ยวผมไปศัลยกรรมเลย
แล้วถ้าฝั่งนู้นชวนเหมือนกันคุณบังบอลจะอยู่ฝั่งไหนคะ
ผมขออยู่ฝั่งนี้ดีกว่าครับผู้เล่นใหม่ดีกว่าครับ
อ๋อ
ฝั่งนั้นเขาเก่าแล้วเขาเจ้าถิ่นเขาตีบ่อยแล้วฝั่งนั้นน่ะ
ใช่ใช่
อยู่ฝั่งนี้เผื่อถามไหมเผื่อคุณนายอ่ะคุณนายอาจจะถามผมไง อะไร
อะไรนะ
แต่กูไม่ค่อยไม่ค่อยโอเคเลยแม่งเขาเปิดเปิดตัวผัวเขาผัวคุณไฮ
เรามีสูตรชายเรามีสูตร
แม่งเขาเปิดเปิดตัวผัวเขา
ไม่ไม่เป็นผู้หญิงหมด โอ้ได้งั้นแสดงว่าคุณบังบอลรับปากแล้วนะคะ
ได้ได้แต่อันนี้จะเล่นกันจริงเหรอเนี่ยถ้าจะเล่นกันบอกเลยผมเล่นด้วยทั้งนั้นอ่ะเอาจริงอ่ะ
เล่น
พร้อมลั่นเลย
เล่นจริง
ของพร้อมเลย
พี่โกอยู่ไหนอ่ะ พี่อยู่นี่
อันนี้
แล้วคุยคุยกับฝั่งนั้นยังฮะ
นี่ไงคะเนี่ยกำลังจะคุย
มาทำอะไรคะมาร้องเพลงเหรอ
คุยอะไรเดี๋ยวผมรอรอเสือกดีกว่าอยู่แถวนี้แหละถ้างั้นนะไม่ไป
ตีแก๊งใครอ่ะ
ไอ้ซับทำอะไรวะซับจะบอกมึงก็มารอเสือกเหมือนกันนะ
แน่นอน
เออสายเดียวกันเราไม่ชาวบ้านดีกว่า
เอาอะไรอ่ะ
กูเห็นใครคุย story มึงก็ไปหมดเลยเนาะซับเนาะ
ไปทุกที่อ่ะอุ้มอยู่ก็ไป
คนไทย
ไอ้เชี่ยมาช็อตสำคัญ
ฝากถอดรองเท้ากันคนละทีหน่อยได้ไหมคะ
อาจหนึ่งเป็นเวลาสองชั่วโมงร้อยที่เลส
ขอไข่
เมีย
ขอไข่
เฮ้ยหรอมึงทำอะไรกันวะ
ลองเปล่ามาฟัง
ไอ้ดอกพี่ไอ้ดอก
ซิลเวอร์พี่ลูกซิลเวอร์ซิลเวอร์
กูกำลังดู
ซิลเวอร์ครับพี่บอล
วัยรุ่นตีกันกาลาด
บอลเรื่องอะไรอ่ะเรื่องอะไรลูกซิลเวอร์เลยครับ
ไม่รู้ไม่รู้ยังไม่รู้เรื่องเพิ่งเข้า
บังบอลครับ
ไม่
เล่นอันดับปะ
อันนี้
ต้องมีเวลาประชุม
ไก่อบฟางเป็นไงบ้างครับ
โอ้ยสัตว์เอ้ย
พี่จะเข้าประชุมไหม
เทิมคาโน
ไปดูงานเทมคาโนเลยอ่ะแม่งเดี๋ยวผมปรับเนี่ยหูฟังแม่งเหมือนหูฟังผมแม่งมันหล่นแล้วมันพังอ่ะมันได้ยินเสียงแบบโคตรหงุดหงิดอ่ะตอนเนี้ยกูโคตรหงุดหงิดหูฟังกูเลยหงุดหงิดจัดเลยแม่งมันไม่ได้ยินเสียงภายนอกแล้วแม่งรอรอรอปิดแม่งเลยไว้ลิมิตปิดแม่ง
พิมพ์หลักกลาง
M M M K Q สล็อตเยอะไหมคะ
อืม เท่าที่เห็นนะคะ
ว้าย
อันนี้ถามแบบนี้คือมีอะไรหรือเปล่า
เท่าที่เห็นก็ไม่เยอะมากใช่ไหมคะ
อะไร
จงมาทุกคน
มีน้อยแต่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ
ผมประโยชน์ตัวเอง
ลืมมา
ร้อยเปอร์เซ็นต์นี่วัดจากไหนล่ะคะ
ดูคนบู๊ดีกว่าว่ะไอ้เหี้ย
น่าจะวัดจากด้านหน้าสวยร้อยเปอร์เซ็นต์ฝีมือก็น่าจะร้อยเปอร์เซ็นต์
กองไฟหน้าบ้านเนาะ
แต่พูดเรื่อง
มีมีมีกิจกรรมแจกของมูลค่าหนึ่งล้าน
เป็นรองใช่ไหมคะ
อารมณ์ดีเหรอครับ
อาจจะไม่ค่อย
ดูกุชชี่คนละตัวไหมเนี่ย
ไงดี ดูทรงแล้วมันน่าจะไม่ต้องใช้ฝีมือเยอะ
ตัง
อันนี้คือเรียกมาคือดูมีทรงมีอะไรเนาะดูผู้หญิงเยอะดี อันนี้มีอะไรหรือเปล่า
โอ้ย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 เอาเลย
อาจจะมีค่ะ
เอาเลยงานฮึม
มีอะไรเหรอคะ
เอาเลยสวัสดีทุกคนด้วยครับไก่ไหมโอ้ยอย่าพูด
ก็
อย่าพูดอย่าว่าให้กันตรงนี้
เห็น หน้าตาดีหน้าตาก็เราอาจจะดีเหมือนเหมือนกันแต่
อย่าว่าให้กันตรงนี้อย่าว่าให้กันตรงนี้น้องอย่าพูดถึงมันเลยลืมๆมันไม่ได้ไก่อะ
พูดยากจัง
ลืม
ลองดูหน่อยไหมล่ะ
โอ้
ก็ก็ได้นะคะ ไม่ติดนะ
แต่อย่างแรกเลยอันนี้ อันนี้ เป็นใครคะมาจากไหนคะอยู่ๆมาเรียกเนี่ย งง
มาเที่ยวค่ะ พาน้องๆมาเดินเที่ยวก็เลยแบบว่า เห็นมายืนตรงนี้พอดีเมื่อกี้เต้นแล้วเห็นชุดสีแดงๆยืนอยู่ข้างบน หันหน้าเข้ามามองพอดีค่ะสบตาพอดีเลยแบบว่าเลยคิดว่าน่าจะคุยกับแก๊งนี้ก่อนดีกว่าอะไรประมาณนี้ค่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ยังไงดีครับคุยยังไงดี
แต่เมื่อกี้เหมือนฝั่ง
จะไปเก็บรถกาลาดนะครับจอดอะไรกันเนี่ย
ไอ้เหี้ยหมูกูเราจะแบนเลยเหี้ย
ขับรถโดยสาร
ใช่ค่ะอันนี้จงใจชน
ไอ้หมูมึงขับรถมึงลืมตาเหรอ
เดินไปขอโทษแล้วแต่พี่ก็ไม่รับคำขอโทษหนู
อะ
เปิ้งเปิ้ง
โอ้ไม่มีนะครับ
อ่าไอ้หมูมึงทำอะไรอ่ะ
เข้ามา
อย่า
ได้ไปไปห้าสิบทีมึงมาห้าสิบทีเลย
ชนอ่ะแม่หนูรับเป็นเงินสดอ่ะไม่รับคำขอโทษอ่ะ
หรอ อืม ดูทรงแล้วเขาเหมือนมาเที่ยวเนาะดูน่าจะไม่ค่อยมีเงิน เออ ยังไงดีล่ะ น้องนี่เจ็บอะ
เงินอาจจะสู้ไม่ได้แต่ว่าฝีมืออาจจะสู้ได้นะคะ
โอ้มันต้องลองกันแล้วทางนั้นน่ะ
เลิศเนาะชอบจังเลย
จังหวะนี้เนี่ยซาบูฟองฟอด
เสียงใครวะ
มันต้องลองชิมฝีมือกันหน่อยหรอมั้ง
แก๊งใหม่มาเขย่าถึงที่ไม่เอาแบบรองเท้าตบปากเลยเหรอคะ
อุ้ยได้เหรอคะเนี่ย ไม่ติดนะคะ
สบู่บีเจฟองฟอด
เดี๋ยวก้มหยิบให้เลย ลองดูไหมล่ะ น้องนี่เจ็บด้วยสิ
ว่าไงพี่ว่าไงพี่
ไม่ค่อยอยากได้เงินนะคะ
ฮะ
โปรเทค
ว่าไง
อยากดูว่าจะเก่งถึงปากไหม
ว่าไงพี่
ไก่ไก่ถูกไหม
ไก่ไก่ไหม้ดิเฮียไว้แหลกกันนะพี่แหลกกันตรงเนี้ย
กูเหลือแปดสิบอะ
ผมเหลือผมเหลือหกสิบอะพี่พี่โอ้โหพี่โหดกว่าผมดีกว่า
เลยอะ
รออะไรช็อกโกแลต
คนไทยโลกคนไทยโลกคนไทยโลก
ว่างไหมไม่รู้แต่ ลองดู
คนไทยโลกคนไทยโลกคนไทยโลก
เอาเฮ้ยเฮียอะไรอ่ะเอา
โอ้ยคนไทยโลก
เอาเลย
เอาไอสัตว์
พี่จุกนะพี่จุกนะครับพี่จุกนะครับ
สบู่ฟองฟอดนะครับ
สบู่ฟองฟอดบีเจ
ฟอดนะครับ
ใช่แล้วเป็นสิว
เอางี้นะ ถ้าจะมาเที่ยวอ่ะ
เฮ้ยเอา
ถ้าจะมาเที่ยวแล้วมาเลิศๆแบบเนี้ย ก็ลองดูหน่อยก็ได้
โอ้ย
มาเที่ยวได้นะครับ
โอ้ย
มาเที่ยวเราก็ต้องมาให้ถึงด้วยอะเนาะ ก็ลองดูกันหน่อยละกัน
ดีแล้วครับอย่างเงี้ยแหละเรียกว่ามาถึงที่
หวังพี่สวัสดีครับ
โลกอาโนอย่างลืมอ่ะ
มามามาขายรถให้ครับบอลเพื่อนกันมาขายรถครับ
โอ้เช่นฟังเพื่อน
น้องเอาเขาขึ้นมาคุยหน่อย
เดี๋ยวจัดเดี๋ยวจัด
มาขายแปดหกครับเพื่อนเอาป่ะ
ใครแม่งมันเหลืออะไรวะ
เอ้ยดอกว่า
กูจะไป airdrop แล้วเนี่ย
งั้น
ฟังแม่ง
มีงานจัดบีบีตอนนี้พี่เอาว่าไงเอาวะ
เล่นอยากเล่นด้วยกันไหมคะ
หวัง
สวัสดีครับสวัสดีสวัสดีสวัสดีทุกคนสวัสดีผมด้วยครับ
เลยเผื่อจะสนอง
เขาคือแก๊งอะไรอ่ะคุณผมยังไม่รู้เรื่องเลยเมื่อกี้ ผมไปตอบรับคำเชิญเขาแล้ว
ปกติสะดวกไปไหนบ้างคะลองพูดมาได้ไหมคะ
เขาคือแก๊งอะไรเนี่ยกูไม่รู้อะไรเลยเนี่ยแก๊งอะไรวะแก๊งหญิงล้วนคือแก๊งอะไรไม่ได้อยู่ประเทศเราใช่ไหม
ถ้างั้น
ก็ดีนะคะ ไม่ต้องพูดล่ำทำเพลง
ได้ครับงั้นเจอหน้าสภาเลยครับไป
ไปเลย
แก๊งอะไรอ่ะ
โอ้ยเดือดวะเดือดวะ
สบู่ฟองฟอดนะครับอย่าลืม
อะไรวะเขา
สบู่ฟอง
เขาแก๊งอะไรวะไอ้คุณ
สบู่ฟองฟอดนะครับผมฝากไว้ด้วยนะครับทุกคน
ไม่ไฮนี่คือแก๊งอะไรอ่ะ
ไม่รู้
บางบอลทำอะไรครับบางบอล
เอ้าเหรอ กูไม่ดูเหมือนกับมึงเนี่ยกูมายืน
สวัสดีครับบางบอล
สวัสดีครับเฮียสวัสดีครับ
ดูอยู่ไม่ใช่เหรอเมื่อกี้
ก็ยืนดูอยู่เห็นเขาบอกเชิญไปเล่นอะไรก็ไม่รู้แล้วกูก็กำลังยืนแล้วก็เขาฆ่ากันแล้วเนี่ยกูเพิ่งเพิ่งมา เออดีว่ะเฮ้ยไปดูเขาที่สภาด้วยไอชินมีอะไรชิน
เอารถผมมาขายเพื่อนให้ลองให้ลอง
แปดหกไหนไหนไหนแปดหกมึงไหนไหนไหนอะ